อ่ะมาคุยกันต่อครับกับทางนักวิเคราะห์หลักทรัพย์บ้างนะครับ ผมคุยกับคุณธนเดช รังษีธนานนท์ครับผู้อำนวยการอาวุโสจากบล อาร์เอชบีนะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพลอย
ครับช่วงเช้าอาจจะแกว่งๆไปบ้างจากการที่หุ้นใหญ่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี นะครับแต่ก็เหมือนจะมีแรงซื้อกลับมาอยู่บ้างเหมือนกันตอนนี้คุณธนเดชมองตลาดยังไงบ้างครับ
ตลาดก็คงคล้ายๆกันครับคือรอดูข้อมูลการจ้างงานแต่ว่าถ้าเราสังเกตดูตั้งแต่ที่มีความเห็นของประธานเฟดแล้วก็ ตัวรองประธานเนี่ย SET ก็แกว่งตัวในกรอบแต่สังเกตว่ามันค่อนข้างมีระเบียบ
ครับ
คือไม่มีสัญญาณ panic เลย ถ้าเราดูในแง่ของตัวที่เราจะใช้ดูในในแง่ของตัว probability ของ rate เนี่ยก็แกว่งตัวยี่สิบกว่าถึงสี่สิบกว่าสี่สิบเนี่ยก็คือช่วงช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วแต่ตอนนี้อยู่ประมาณสามสิบกว่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ตลาดดูจะไม่ค่อยไม่ค่อยจะสับสนเท่าไหร่แล้วก็ถ้าไปดูตัวเลขหนึ่งตัวหนึ่งซึ่งดูเรื่องของความผันผวนของตลาดหุ้นแต่ว่าเป็นจริงเป็น option ในตลาดชิคาโกก็คือตัว วิกซ์ เนี่ย วิกซ์ ไม่มีปฏิกิริยาที่แสดงถึงความตกใจของตลาดหุ้นเลย ก็คือ วิกซ์ อยู่ที่สิบสาม สิบสามเท่านั้นเอง ซึ่งในรอบหกเดือนเนี่ย วิกซ์ ที่ขึ้นไปสูงสุดคือวันที่ ยี่สิบสี่มิถุนายนก็คือหลังจากทราบผล Brexit ตอนนั้น วิกซ์ ขึ้นไปยี่สิบห้าแล้วก็หุ้นไทยก็ตกลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย หุ้นดาวโจนส์ก็ลงเหมือนกันแต่ก็ rebound ขึ้นไปแต่ว่าสังเกตว่าแม้ว่าจะมีการส่งสัญญาณเรื่องขึ้นดอกเบี้ยนะแต่วิกอยู่ที่สิบต้นๆเท่านั้นเอง งั้นผมคิดว่าทุกคนก็พยายามที่จะฟังข้อมูลและ
ครับ
digest ข้อมูลว่าผลจะเป็นยังไงซึ่ง แม้ว่า probability ของการปรับขึ้นดอกเบี้ยมันจะมากขึ้นจากเรื่องของตัวเลขต่างๆทิศทางพวกค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้น นะครับ
อืม
แต่ว่าดูเหมือน นักลงทุนเนี่ยก็ก็อาจจะคาดหวังได้ว่าแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยแต่ก็มองว่าจะมีใครออกมาพูดอะไรเพื่อทำให้ตลาดมันสงบลงหรือเปล่างั้นผมคิดว่าภาพวันนี้ก็เลยค่อนข้างจะดูดูค่อนข้างจะดีกว่าที่คาดเหมือนกันนะครับ
ครับแบบนี้เราแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างช่วงเวลาตลาดแบบนี้ครับ
คือแน่แน่นอนว่าข้อมูลที่ทุกคนดูเนี่ยก็คือดูตัวเลขการจ้างงาน
ครับ
เอาวันนี้ก็จะเป็นตัวเลขการจ้างงานในภาคเอกชนซึ่ง consensus เนี่ยก็คาดว่า
ครับ
หนึ่งจุดเจ็ดห้า แสนตำแหน่งซึ่งถ้าย้อนกลับไปสามเดือนเนี่ยก็คือสูงกว่า หนึ่งจุดเจ็ด แสนตำแหน่งมาสามเดือนละ นะครับถ้าเกิดว่า
อ่าฮะ
สูงกว่าประมาณสัก หนึ่งจุดเจ็ดห้า ตามคาดก็เป็นเดือนที่สี่ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่แข็งแกร่งแต่ว่าตัวเลขที่คนจับตาดูจริงๆก็คือจะเป็นตัวเลขวันศุกร์ก็คือการจ้างการนอกภาคเกษตรซึ่งในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิน สองแสนตำแหน่ง แล้วก็ในในใน consensus ล่าสุดเนี่ยก็คาดไว้แค่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า แสนตำแหน่ง
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราออกมา สองแสน กว่าเนี่ยมันก็เป็นไปได้ที่คนจะยิ่งมีความเชื่อมากขึ้นว่ากันยายนเนี่ยจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนั่นหมายว่าถ้าขึ้นดอกเบี้ยในเดือนกันยายนเนี่ยนั่นหมายว่าปีนี้อาจจะขึ้นถึงสองครั้ง
อืม
สิ่งที่เราประเมินได้ก็คือว่า ตลาดคงจะมีความผันผวนมากขึ้น
ครับ
นะครับแต่ผมก็คิดว่าเมื่อมีความตลาดมากขึ้นเดี๋ยวนี้ธนาคารกลางทั่วโลกก็ดูเหมือนจะเตรียมมาตรการรองรับก็คือเขาอาจจะออกมา พูดว่าอาจจะมีมาตรการอย่าง บี โอ เจ เนี่ย
อืม
ยังมีเงินอีกจำนวนมากในการซื้อ asset
ครับ
ซึ่งผมก็คิดว่าเขาก็คงจะรอดูว่าโอเคประกาศมาแล้วจะมีใครออกมาทำอะไรเพื่อทำให้ตลาดมันนี้หรือเปล่างั้น
อ่าฮะ เออ
โดยภาพรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าตลาดค่อนข้างจะเป็นระเบียบมากไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าก็ซื้อขายในกรอบเท่านั้นเองครับ
ครับ ครับ พอจะคานไหวไหมครับระหว่างเฟดกับถ้ามี บี โอ เจ อี ซี บี เขาช่วยกันดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายพอจะคานแรงของเฟดไหวไหมฮะ
อี ซี บี ดูแล้วก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะมีการคาดหวังมากแล้วเพราะว่าเครื่องมือ อี ซี บี ผมว่าเขาเขามาค่อนข้างเยอะ
อืม
ผมผมคาดหวังในแง่ของ บี โอ เจ มากกว่า
อืม
อ่าเพราะคิดว่าอาจจะมีการ ใช้เงินในการซื้อสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นแล้วก็จะทำให้หุ้น ตัวตัวสภาพคล่องเนี่ยมันไม่ได้ไหลไปจาก emerging market มากแต่ว่าเท่าที่รวบรวมมาแล้วเนี่ยที่ฟังดูจากพวกที่เป็นพวก global investor เนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
ตัวดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนี่ยมาอานิสงส์ที่ emerging market หรือไทยได้ประโยชน์จากจากเรื่องของกระแสเงินทุนและทำให้ตัวพันธบัตรค่าเงินหรือว่าหุ้นที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาอันนี้อานิสงส์ฉะนั้นถ้าตัวเลขออกมาในเชิงที่แข็งแกร่งมากนะ
อืม
เชื่อว่าทุกคนจะมองคล้ายๆกันก็คือว่าเงินคงจะ flow ออก แต่สิ่งที่เรามองกลับมาที่เมืองไทยคือว่าสถานการณ์ในเมืองไทยก็คือการที่ฝรั่งกลับมาซื้อแสนกว่าล้านหลังจากที่ขายไปสี่แสนกว่าล้านเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่ได้มี position มากมายอะไรฉะนั้นอาจจะเป็นแค่การปรับปรับพอร์ตในในช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ค่อยไปดูว่าข้อแรกเนี่ย เงินควรจะไหลไปทางไหนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลงทุนในพันธบัตรทั่วโลกมันก็ไม่ได้ผลตอบแทนที่มากมายอะไร
ครับ
เพียงแต่ว่าตลาดอาจจะผันผวนช่วงสั้นนะผมคิดว่า มันตลาดไทยก็ก็ยังมี outlook ที่ค่อนข้างดีในเชิงของเศรษฐกิจ ภายในแต่ว่าปัจจัยอื่นๆเนี่ยก็คงต้องติดตามดูซึ่งผมคิดว่าถ้าดูจากในแง่ของ ในช่วง year to date เนี่ยถามว่าถ้าสมมุติว่า probability ในการปรับขึ้นดอกเบี้ยมันสูงขึ้นเนี่ย หุ้นที่มีแรงซื้อเข้ามาในต่างประเทศ year to date มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นหุ้นกลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่ม
ครับ อืม
ตัว commerce ซึ่งก็นำโดย
อืม
K-Bank เอส ซี บี
ครับ
นะครับปตท. ท็อปแล้วก็สผ.แล้วก็ ซี พี โอ
ครับ
ฉะนั้นหมายว่าถ้าหุ้นกลุ่มนี้เราเชื่อว่า ฝรั่งอาจจะขาย short หุ้นออกไปบ้างในบางส่วนเนี่ยก็ให้ระวังหุ้นเหล่านี้แต่ว่าเกิดว่า อย่างสัญญาโดยรวมแล้วเนี่ยเกิดตัวเลขมันเซอร์ไพรส์มากก็คือไม่ได้ดีตามคาดเนี่ยผมคิดว่าที่กล่าวมาเนี่ยโดยโดยแบงก์โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยจะมีแรงกลับเข้ามาซื้อนะครับแต่เชื่อว่าตลาดคงไม่ไปไหนจนกระทั่งเห็นข้อมูลอีกทีหนึ่งคือวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์ตลาดหุ้นอเมริกาก็ปิดด้วยงั้น
อืม
ก็คงจะเทรดอยู่ในกรอบระมัดระวังมากกว่าครับ
โอเคได้เดี๋ยวมีโอกาสเราคุยกันใหม่ขอบคุณมากนะครับคุณณเดชน์ครับ
ครับ
ครับผม